อะไรเดี๋ยวรถ
ดีค่ะไม้โบกแก
นู่นมีคนโบกอยู่นู่น
เปิดแนะนำให้ไปเปิดคณะตลก ไปแนะนำ
ร้านหมูกระทะว่างไปปะ ร้านหมูกระทะว่าง
เปิดคณะตลกได้เลย วันนี้สี่คน ได้ครับ เปิดคณะตลกได้เลย อ่ะให้พ้นนะไม้ไม่ขยับด้วยให้พ้นนะ ถ้าจะชนพี่ก็ยอมให้ชนพี่จะเอาเสียหาย ดังนะ ดังนะไม้ประกันชั้นหนึ่งไม่ต้องกลัวไม้ประกันชั้นหนึ่ง
ว่าจะเนชนเหรอไม่ใช่ไปชน
ไม่ทีละคันไง ทีละคันก่อน